เหรียญเสด็จนิวัติพระนครนะคะเหรียญเสด็จนิวัติพระนครปีพ.ศ. 2504เนี่ยค่ะตราแผ่นดินอีกเหรียญหนึ่งนะคะตราแผ่นดินก็จะมี2505 2500นะคะและนี่ก็เป็นตราแผ่นดินอีกนะคะ2504ค่ะเสด็จนิวัติพระนคร ชื่อเขาเป็นมงคลและเหรียญนี้เขาถือว่าเป็นกึ่งวัตถุมงคลด้วยนะคะเป็นคนเขา เชื่อเรื่องพุทธคุณ ค่ะ เหรียญเสด็จนิวัติพระนครพระนครรับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทค่ะเสด็จนิวัติพระนครออกเมื่อปี2504เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่9นะคะคู่พระราชินีเนี่ยค่ะสวยงามสวยจริงๆค่ะสวยมาก เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของพระองค์ท่านเลยนะคะเหรียญเสด็จนิวัติพระนคร ออกใช้เมื่อปี2504ขนาด27 มม.น้ำหนัก9 กรัม จำนวนผลิต 4,430,000 เหรียญ 4,430,000 เหรียญแต่นะคะด้วยความที่อย่างที่ป้าได้พูดไปเมื่อกี้นะคะเขามีความเชื่อเรื่องพุทธคุณนะคะ เรื่องเป็นสิริมงคลหลายๆเรื่องนะคะหลายๆอย่างอยู่ในเหรียญนี้นะคะเหรียญนี้จึงได้รับความนิยมสูงได้รับความนิยมสูงจริงๆค่ะยอดขาย ราคาขายนะคะเหรียญเสด็จนิวัติพระนครเป็นเหรียญที่ราคาสูงสุดของเหรียญ1 บาท นะคะทั้งที่จำนวนผลิตเยอะมาก 4,430,000 เหรียญนะคะ4 ล้านแต่ได้รับความนิยมสูงมากกว่าจำนวนผลิต1 ล้านเหรียญอย่าง WHO เขาจำนวนผลิต1 ล้านเหรียญแต่ค่านิยมความนิยมสู้เสด็จนิวัติไม่ได้นะคะเสด็จนิวัติพระนคร ได้รับความนิยมสูงสุดราคาจึงแพงสุด เคยมีราคาสูงถึงเกิน500 บาทค่ะต่อเหรียญนะคะเกิน500ช่วงจังหวะระยะเวลาสั้นๆช่วงปีประมาณก็คงจะเดากันได้แหละนะช่วงประมาณปีไหนค่ะจะเป็นเหรียญที่ระลึกที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมีราคาเคยขึ้นสูงสุดและทุกวันนี้ก็ยังสูงกว่าเหรียญอื่นๆอยู่ค่ะโดยที่ส่วนมากเลยจะขายอยู่กับ เครื่องบูชา เป็นวัตถุมงคลขายอยู่กับโต๊ะพระค่ะนะคะหลายคนเดินโต๊ะพระก็จะเจอเนาะเหรียญนี้เคยมีราคาสูงถึงเกิน500จริงๆค่ะ590 550เคยมี แต่ระยะไม่นานนักนะคะก็ลงมา ราคาปกติก็ซื้อขายกันอยู่ เกินร้อยอะค่ะทุกวันนี้ก็ยังซื้อขายหลักร้อยค่ะประมาณ100 100 200อะซื้อขายกันราคาเหรียญนี้นะคะจะอยู่ประมาณนั้นค่ะ UNC สวยๆอยู่ที่ราคาไม่เกิน200นะคะแต่100 บาทขึ้นไป 100 ถึง 200 บาท นะคะราคาโดยประมาณ ค่ะ เสด็จนิวัตพระนครชื่อเขาเป็นมงคลนะคะ นิวัตพระนคร เดินทางโดยสวัสดิภาพอะค่ะเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ รอบค่ะ1 บาท 3 รอบตัวติดผลิตน้อยไม่ได้เป็นตัวติดผลิตน้อยนะอันนี้แต่เป็นเหรียญที่อยู่ในกระแสนิยม เขาบอกว่าเนื้อโลหะที่นำมาผลิตมีส่วนผสมของเงิน จำนวนประมาณนึงอะนะมีเปอร์เซ็นต์เงินอะประมาณนี้ จึงได้รับความนิยมเหรียญที่ผลิตออกแรกๆอ่ะแรกๆเลยนะคะอย่างเช่น 2,500 เสด็จนิวัต3 รอบอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่ามีส่วนผสมของเนื้อเงินโลหะเงินโลหะ จึงได้รับความนิยมนะคะเหรียญ 3 รอบค่ะจริงๆเมื่อก่อนป้านารับซื้อ20 บาทแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว เลิกรับซื้อแล้วเพราะว่า เขาจำนวนผิดเยอะค่ะ ป้านาก็ลดลงไปเหลือ15 บาทนะคะรับซื้อ15 บาทไม่ใช่20อันนี้รับซื้อ15 บาทแต่อันนี้มารวมกันเดี๋ยวป้านาคิดราคาให้ เขารวมมากับในเหรียญ20 บาททั้งหมดนะคะเหรียญที่ระลึก1 บาท ที่เราเรียกกันสั้นๆนะ1 บาท 3 รอบค่ะชื่อเต็มๆของเหรียญก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระชนมายุครบ3 รอบค่ะ3 รอบในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะง่ายๆสั้นๆที่เราเรียกกัน ครบ 3 รอบเมื่อปีพ.ศ. 2506 2506 ค่ะพ.ศ. 2506 นะคะขนาดเหรียญของเหรียญนะคะเส้นผ่าศูนย์กลาง27 มม.น้ำหนัก 7.5 กรัม 7.5 กรัมนี่จะผลิต สุดท้ายถึง WHO ค่ะก็จะมี ขนาด7 ขนาด27 มม.นะคะก็จะมี วาระที่1เสด็จนิวัตที่2เนี่ยค่ะ3 รอบที่3ซีเกมค่ะกีฬาเอเชียนเกมค่ะเอเชียนเกม2 ครั้งนะคะที่3ที่4ที่ของไทยเป็นเจ้าภาพครั้งหนึ่งแล้วก็ไทยเป็นเจ้าภาพแทนเขาครั้งหนึ่งใช่ไหมคะครั้งที่5ที่6ค่ะแล้วก็เป็น แรกนาขวัญ องค์การเกษตรและแห่งสหประชาชาติ เราเรียกแรกนาขวัญนะคะเราเรียกตามลักษณะเหรียญเนาะปี15ค่ะแล้วก็มีพระบรมสถาปนาค่ะสถาปนาพระบรม 6 เหรียญแล้วก็7 WHO ค่ะเนี่ยค่ะ7เหรียญนี่จะเป็นเหรียญใหญ่นะคะเหรียญ27 มม.ส่วนต่อจากนั้นไปก็จะเป็นเหรียญที่เขาลดลงไปลดขนาดไปอะค่ะเหลือ25 25ก็จะเท่าเหรียญครุฑเหมือนประมาณว่าเขาจะผลิตเท่ากับเหรียญหมุนเวียนนะคะพอเหรียญหมุนเวียนหลังจาก WHO ไปเขาก็จะเป็น25 มม.อย่างเช่นเหรียญครุฑ ปี17ใช่ไหมคะเป็นเหรียญแรกที่ขนาด25 มม.ครุฑปี17บาทหงบาทวัดอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะเหรียญในนี้นะคะป้าเชื่อว่า เหรียญตัวเปล่าก็จะเป็นเหรียญตัวเดียวกับ เหรียญ หมุนเวียนที่เอามาผลิตเหรียญหมุนเวียนนะคะ เหรียญป้านาบอกจำนวนผลิตหรือยังบอกยังเนาะบอกก่อนจำนวนผลิตนะคะเหรียญ3รอบค่ะจำนวนผลิต3 ล้านเหรียญนะคะ ย้ำ3 ล้านเหรียญถือว่าไม่น้อยนะคะไม่น้อยแต่ก็ได้รับความนิยม ก็มีราคาซื้อหากันก็อยู่ หลายสิบบาท เกือบเกือบร้อยอะค่ะโดยประมาณบางทีก็อาจจะถึงร้อยขึ้นลงค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ100ขึ้นลงนิดหน่อยบวกลบ นะคะ3 รอบค่ะ